ไกลชิดแยกสนิยามมืดมิด BANKKIN ผู้พิชิตแสงสว่างโอ้เช็ค BANKKIN ไกลชิดแสงสว่าง
ความสว่างยามทุกคนทุกคนต้องมาที่ BANKKIN
ตำนานแม่งไม่ได้สร้างกันข้ามคืน BANKKIN Lighting เราชำนาญตัวจริงแม่งยืนนิ่งท่ามกลางแสงไฟในวงการทุกคนรู้ว่าพวกกูนั่นคือใครผมชอบแต่งรถก็รถคือชีวิตผมรักตัวเองและก็รักคนใจชิด
สวัสดีครับ อยู่กับผม BANKKIN นะครับ วันนี้ผมพามาให้เพื่อนๆใน Socialcam แล้วก็ Facebook นะครับ มาติดตามรถลูกค้านะครับ คันหนึ่งเป็นรถ Suzuki Swift Eco Car ใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งเดิมทีเนี่ย โคมไฟจะเป็นโคมจานฉายนะครับ เป็นโคมจานฉาย แล้วเวลาเราไปใส่หลอด xenon เนี่ยมันก็จะฟุ้งไปแยงตาชาวบ้านเขา แต่ถ้าไม่ใส่ก็มองทางไม่เห็นนะครับ เพราะว่าหลอดที่มากับโรงงานเป็นหลอดไฮโดรเจน หลอดเดิม ห้า ห้า วัตต์ ใช้นานๆโคมก็ร้อนโคมก็เหลืองนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ให้ลูกค้าก็คือติดตั้งเลนส์โปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ใส่ชุดไฟ HID เข้าไปเพิ่มความสวยงามด้วยชุดไฟวงแหวน เดี๋ยวไปดูกันว่าสวยแค่ไหนนะครับ
แม่งไม่เคยซ้ำมันสบายสบายเราปล่อยสาวไปช้อปปิ้งส่วนรถคู่ใจเราไปอัพไฟที่ BANKKIN
ครับสำหรับรถใหม่ๆป้ายแดงอย่างนี้ก็ต้องเลือกเลนส์ที่มีคุณภาพหน่อยสำหรับรถคันนี้ก็ติดตั้งเลนส์แท้นะครับของ Projector HID ขนาด สี่ นิ้ว ซึ่งเป็นระบบ bi-xenon projector lens ที่ให้ความสวยงามด้วยชุดไฟวงแหวน ccfl และแน่นอนที่สุดนะครับ สินค้าคุณภาพดีและเป็นที่นิยม ก็ต้องถูกก๊อปปี้เป็นธรรมดาสำหรับลูกค้าที่สนใจติดตั้งก็ศึกษาข้อมูลก่อนติดตั้งนะครับ